สวัสดีครับ Hello Hey สวัสดีครับทุกคน ได้ยินชัดไหม ได้ยินไหม ได้ยินชัดไหมครับ Can you hear me everybody? สวัสดีครับ สวัสดีครับ Happy Birthday วันนี้วันเกิดแม็กด้วย พี่แม็กที่สถานีเคกูรถโอจะวันเกิดพี่นะครับ ใช่ครับ วันนี้แม็กจะมา คุยกับทุกคนหน่อยวันนี้วันเกิดแม็กนะ เพิ่งกลับมาจากดิสนีย์แลนด์เลย สวัสดีครับ โอ้ย เกิดวันเดียวกันเลยเหรอ Happy Birthday นะครับ ใครที่เกิดวันเดียวกับแม็กหรือว่าใกล้เคียงวันนี้นะครับ ก็ Happy Birthday ทุกคนเลยนะ มีความสุขมากๆนะครับ พี่แม็กเหมือนอยู่วัดเลย หนาว เข้าใจไหมหนาว หนาวนะครับ พี่จิโกะอร่อยมาก นี่ ไม่ได้มา ไม่ได้มาขายของนะครับ แต่ว่านี่เอามาด้วย แต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้เอามา เอามา เอามาที่ญี่ปุ่นด้วยนะ แต่ยังไม่ได้แกะกินเลย เพราะว่าไม่มีเวลาเลย ยังแบบยังไม่ได้เอามาให้จะมาให้ทุกคนชิมนะครับ แต่ว่าทำงานกันแบบแน่นแล้วก็บางวันที่ว่างก็ลืม อยู่ที่โรงแรม <laughs> ก็เลยอดเอาไป สวัสดีครับทุกคน ไหนใครใครได้แล้ว วันนี้แอบเห็นใน Twitter อยู่นะ ว่าคนที่ลองชิมแล้วลองกินแล้วอร่อยไหม รีวิวให้หน่อยนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ Thank you for birthday wish Thank you ทุกคนเลยนะครับ พี่แม็กจะไม่นานนะอ่านอ่านไม่ทันพี่แม็กจะมานานไหมเพิ่งสอบเสร็จขอกลับห้องแป๊บ ก็ไลฟ์สักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวออกไปกินข้าวกัน เพราะว่านี่เพิ่งกลับมาจากข้างนอกกันนะ เพิ่งกลับมาที่โรงแรมแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวกันครับ ใช่ อากาศตอนนี้สิบนิดๆ แม็กมาอยู่นี่มันน้ำมูกไหลตลอดเลย ขอบคุณสำหรับคำอวยพรวันเกิดทุกคนเลยนะครับ ก็ แม็กอะแม็กอะมาที่ญี่ปุ่นใช่ไหมแม็กได้ไปเก็บโปรเจกต์ก่อน กับเพื่อนๆวันนั้นอะที่ชิบูย่า กับชินจูกุมั้ง แต่ว่าแม็กไม่ได้ไปที่ อาซาคาสะ กับอิเคกุบุโระเลยอะครับ ที่มีโปรเจกต์ของแม็กอะ วันนี้อย่างวันวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสามมั้ง ก่อนหน้านี้ครับมันก็ชนกับวันที่แม็กโชว์พอดีมันก็เลยไม่มีเวลาไปใช่ไหมครับ แล้วก็มีวันนี้แล้วก็ที่แม็กเห็นอีกอันนึงก็จะมีถึงพรุ่งนี้ด้วย พรุ่งนี้จริงๆแล้วเหมือนมันมี plan ไว้แล้วครับว่าต้องไปที่ไหนบ้างถ้ามีเวลาแม็กจะไปเก็บนะครับ แล้วมันค่อนข้างอยู่ไกลจากที่แม็กอยู่นิดนึงครับ แม็กก็พยายามตื้อๆอยู่ว่าขอไปหน่อย แต่จริงๆแล้ว plan มันแน่นนิดนึงครับแม็กแม็กอยากไปเก็บนะแม็กขอบคุณทุกขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม thank you everyone that supporting me นะครับที่สนับสนุนแม็กนะที่แบบเอ่อให้แม็ก เอ่อเช่า แอล อี ดี ให้แม็กนะครับ ถ้ามีเวลาแม็กจะไปเก็บแน่นอนนะ แล้วก็อันไหนที่แม็กไปไม่ได้แม็กขอโทษด้วยนะครับ แต่แม็กเห็นทุกอันเลยขอบคุณมากนะที่ไทยด้วยนะแม็กก็เข้าไปส่องอยู่นะครับ ก็บางวันที่ อันไหนที่แม็กกลับไปแล้วยังมีอยู่แม็กจะรีบไปเก็บนะครับแต่ถ้าไหนมันหมดก่อนน่ะแม็กจะ แม็กก็ฝากคนที่อยู่ที่ไทยไปถ่ายให้อยู่นะครับ แล้วก็จะรวบรวมมาเป็นคลิป รวมมาทีเดียว ขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะครับนี่ พูดแป๊บหนึ่งแล้วต้องกินอันนี้ก่อน นี่นะครับพิชิโกะ สั่งได้ตลอดเลยนะครับไม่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  ไม่ได้มีหมดอะไรนะครับ สั่งได้เรื่อยๆเลยนะครับผม add ไลน์ได้เลยพิชิโกะเข้าไปดูได้นะครับใน ไอ จี ผมปักหมุดไว้ด้วยใน Twitter ก็มีนะครับ add ไลน์ได้เลย อร่อยมากบอกเลยใครกินแล้วรีวิวให้ด้วยนะครับ อ่านคอมเมนต์กันดีกว่า ขอบคุณนะครับ สุขสันต์วันเกิดแม็กเต็มเลยขอบคุณมากนะ เมื่อวานได้เห็น ใน story เพื่อนๆไหม แบบว่าโอ้แม็กกินมีที่ Happy Birthday แม็กตอนกินข้าวเย็นกันโอ้โห แล้วคือทุกคนแกล้งแม็กอะ เค้กอะมันประมาณสองปอนด์อะ เหมือนแม็กกินคนเดียวอะ ทุกคนอะ ตักเค้กให้แม็กใช่ปะ แล้วก็อัด story อะแล้วก็ป้อนแม็กอะ หนึ่งแล้วมีประมาณเกือบยี่สิบคนอะ ยี่สิบกว่าคำอะ บางคนบอกว่าเอ้ยลืมกดอัดแม็กต้องเบิ้ล คือสองปอนด์คือแม็กเกือบกินคนเดียวหมด แม็กจะร้องไห้การคุมน้ำหนักของแม็กหมด หมด แล้วก็วันที่แม็กโชว์ที่โตเกียวรอบสองอะ ที่เป็นเค้กผลไม้อะ ทุกคนก็ป้อนแม็ก เหมือนกัน เกือบหมด คนเดียวเกือบหมด เศร้ามากแต่อร่อยนะ น้องนัทกิน น้องนัทก็ได้กินครับ ก็คือทุกคนก็จะแบบตักชิมกันนิดหน่อยแล้วก็จะตักให้แม็กพูนช้อน แล้วก็อ้าพี่แม็กอ้าให้ birthday อ้า ทุกคน คือเมื่อวานหวานท้องมาก บอกเลย ขอบคุณครับ Happy Birthday ขอบคุณนะครับ กลับไทยแม่แม็กทักไลน์มาเลยบอกว่าแม็กกินเยอะหรือเปล่าลูก <laughs> กินน้อยๆหน่อยนะลูก <laughs> แม่บอกว่าหน้าบวมแล้วนะ นะครับขอบคุณขอบคุณ Happy Birthday นะครับ แล้วก็เออแม่เห็นน่ะคาเฟ่อ่ะที่ที่ที่ไทยใช่ไหมครับ ก็ อยู่แล้วแม่ก็กลับกลับไปไม่ทันน่ะ เสียดายมากเลย แต่ว่าแม่กลับไปถึงไทยยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ จะตามเก็บโปรเจกต์อยู่ ตอนที่ว่าง ขอบคุณนะครับบวม ไม่ฟิตแล้ว <laughs> อยู่นี่กินเก่งมาก มีอะไรก็น่ากินไปหมดเลยครับ ขอบคุณนะครับ ได้คือแม็กอยู่ที่เนี่ยแม็กเน็ตมันมันไม่แม็ก แม็กเปิดโรมมิ่งแล้วนะแต่ว่าเน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะ มันก็เลยแบบ ระหว่างวันแม็กแทบไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยครับ มันก็เลยก็เลย ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปในเช็คโซเชียลเท่าไหร่ครับ ขอโทษด้วยนะครับ กินเยอะใช่คือตอนตอนกลางคืนน่ะแม็กก็ ถ้าวันไหนที่อีกวันนึงไม่ต้องตื่นเช้ามากมันก็จะออกไปวิ่ง ให้มันได้แบบ อุ่นใจหน่อยว่าเอออย่างน้อยก็ได้วิ่ง <laughs> อย่างเงี้ย วันนี้กะว่าไลฟ์เสร็จกินข้าวแล้วพักแป๊บนึงก็กะจะไปวิ่งตอนคืน นิดนึงขอบคุณทุกขอบคุณทุกคำอวยพรวันเกิดเลยนะครับผม Thank you for your birthday wish นะครับ ขอบคุณทุกคนเลย แม็กสัมผัสได้เลยว่าแบบทุกคนแบบ รักแม็กมากๆเลยนะครับแม็กก็รักทุกคนมากๆเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่รักแม็กนะครับแล้วก็ คอย support แม็กนะแม็กจะจะพัฒนาตัวเองแล้วก็จะมีความสุขแบบนี้จะให้ส่งความสุขให้กับทุกคนอย่างนี้ทุกตลอดตลอดเลยนะครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ มาเจอกันตอนวันที่สิบสองพฤศจิกายนนะครับ มีงาน Birthday Mac ด้วยนะครับก็ สนุกสุดๆไปเลยวันนั้นมั่นใจได้ How to order to interfan boss uh, I will เดี๋ยวเราจะมี plan ต่อไปนะครับ Now just can order only in Thai. I don't know what you're talking about but I knew. สรุปรู้หรือไม่รู้ครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ แล้วก็เห็นเห็นโปรเจกต์ในรถรถแห่ด้วยนะ ตลกมาก ขอบคุณนะครับ ก็วันนี้มาไลฟ์คุยกับทุกคนนะ เพราะว่ามันอยู่นี่ แม็กไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเลยอ่ะ เน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะ นี่ตอนแรกจะไลฟ์ข้างนอกก็ไม่ได้ต้องกลับมาโรงแรมก่อน เพราะว่า Wi-Fi ที่โรงแรมแรงมาก ครับ สัญญาจะเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูเด้งที่แม็กเก่งมาก โอเค ลูกชิ้นหมูเด้งอร่อย ปีนี้ได้แฮปปี้แม็กเป็นปีแรกเลย ขอบคุณนะครับ แล้วก็ปีต่อๆไปก็มาแฮปแม็กด้วยนะ ขอบคุณนะครับ Happy Birthday ขอบคุณครับ อร่อยมากนะครับ ใครที่ใครที่สั่งแล้วได้ได้ได้ของแล้วอะครับ ลองชิมดูนะ ถ้าชอบหรือว่ายังไงรีวิวได้นะครับ ใน แฮชแท็ก พิชิโกะเลยนะครับ ได้มันก็ save live นะ กำลังจะขึ้นเครื่องแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกลับมาดูนะครับ แม็กใส่หมวกอย่างเงี้ย หน้าแม็กอ้วนขึ้นไหม แม็กเลยต้องใส่แว่น หาแม็ก วันก่อนแม็กไปเดินที่แถว แถวไหนนะ จำไม่ได้ ชิบูย่าใช่ แล้วก็เจอร้านแว่นนะ แล้วแม็กอยากได้แว่นที่มันแบบกันแสง ก็เลยอันนี้มาเข้ากับแม็กไหมทุกคน ใช่เป็นหวัดนิดนึงอะแต่ว่าพกเช็ดชู่ไว้ตลอด เอาไว้เช็ดเช็ดเช็ดเราเพลงวันเกิดให้ตัวเองอ๋อเศร้าอ่ะ ขอบคุณนะครับ Happy Birthday อายุเท่ากันเราจะเติบโตไปพร้อมกันนะครับ ได้ Happy Birthday นะครับ ใครที่เกิดช่วงนี้แม็กก็ขอ Happy Birthday ด้วยนะ คนเกิดเดือนตุลานี่บอกเลยว่าหน้าตาดี <laughs> นะครับ โอ้ยหายใจ จริงๆแล้วแม็กอยู่กับน้องนัทนะครับ แต่ว่าน้องนัทหลับอยู่ ครับ เนี่ยแม็กใส่แว่นแล้วมันช่วยแบบตาตาแม็กสบายขึ้นเยอะเลย อืมแป๊บนึงนะพี่เธอ get right พี่ how are you today? Oh, I'm fine. So great, right? Yes. Are you flu? Uh, a little bit. จริงๆแม็กอะน้ำมูกไหลนิดๆหน่อยๆตั้งแต่มาละตลอดเลย ไม่แพนกล้องนะครับ เพราะว่าน้องนัทหลับอยู่เราจะไม่ทำแบบนั้น ตอนแรกนัทบอกว่าแม็กบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่แม็กไลฟ์นะ เดี๋ยวนัทเข้ามาแจมในไลฟ์ด้วยนะ หลับแล้วจ้า ให้ปลุกไหมทุกคนอยากให้ปลุกน้องนัทไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องออกไปกินข้าวกันแหละ ปลุกนัทมานะ นัทนัทมาไลฟ์กับพี่หน่อยอุ้ยใจค่อยๆมาไลฟ์กับเพื่อนพี่หน่อยลองชิมมากินพิชิโกะไหม
กิน
มามา
ตื่นเลยกินได้เลยพี่พี่ชิโกะ
กินได้ตลอดเอ้ยเดี๋ยวหมอนร่วงทางนี้มาทางนี้ นี่แม็กเอามือถือพิงไว้กับหมอน แบบว่า
ไหนขอกินพิชิโกะเติมพลังหน่อยครับ
มา มานั่งเลย
จะหลับแล้ว
หลับไปแล้วมานั่งนี่มา
หลับแล้วด้วย ฟังเสียงพี่แม็กตอนพี่แม็กไลฟ์อยู่แล้วก็เผลอหลับ
จริงเหรอ
หลับไปเลยจริง
คือเสียงพี่มันกล่อมหลับเหรอ
ใช่มันอยู่ในเดซิเบลที่พอดีเป๊ะกับการหลับของผม
ไม่เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวกันอย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับใส่ไลฟ์ ทุกคนนัดหลับใส่ไลฟ์ครับ
โอ้ยพี่ว่าของ
กินไหม กินเติมพลังก่อน
กิน
นี่น้องนัทก็ชอบนะครับพิชิโกะนี่ไม่ได้โฆษณาเลยนะอันนี้พูดตรง
ชอบ มีแช่ตู้เย็นมาด้วยเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้เย็นเย็น
ๆใช่แค่เย็น เอาตั้งแต่เอามาตั้งแต่วันแรกยังไม่ได้กิน ไม่ได้ถ่ายสักที ใช่
อืม
น้องนัทง่วงเหรอครับ
ง่วงครับหลับไปเลย
นี่หน้าหน้ายังไม่ตื่นเลยดู
ตอนแรกบอกพี่แม็กว่าจะแอบเข้ามาป่วนไลฟ์นะครับแล้วก็เผลอหลับไปเลย
ใช่ตอนนี้ตื่นหรือยัง
กำลังปวดมา
อะไรนะ
อืม
เคยกินแล้วชอบ
เหรอ
อร่อย อร่อยอะ
อร่อย
อร่อยบอกแล้ว
อืม
ขอบคุณครับอืม
อืมอร่อยใครยังไม่เคยกินไปลองหามาชิมกันดูได้นะครับ
ใช่เออเขาถามว่า do you like Japanese food?
Yeah.
I love Japanese food so much.
Yes, I love Japanese since I'm still a kid.
อาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีนี่คืออร่อยนะ อร่อยมาก
มาก
ชอบมาก เราดูหน้าแม็กกับหน้านั้นดีแต่ว่านี่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลยนะ
ไม่ได้แต่งหน้าด้วยครับ
ไม่ได้เออแต่ว่าบวมเลย
เฮ้ยทุกอย่างสดไปหมด
ใช่ ครับ
หนักไหมเนี่ยพี่แม็ก
อะไรนะไม่นานไม่นาน
หนักเปล่า
จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะครับ ก็จะมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ทำโปรเจกต์ให้แม็กนะครับแล้วก็ คอย support แม็กแล้วก็รักแม็กนะครับแม็กก็รักทุกคนมากๆเลย
ทุกคนก็รักพี่แม็กมาก
ครับผมตอนนั้นล่ะ
ๆรัก
ฮะ
บอกไปแล้ว
<laughs>
รู้อยู่แล้วด้วย
เออใช่เห็นใน Twitter คือซึ้งอยู่นะ
อืม
แต่บังพี่หมดเลยนะ
อุ้ย
<laughs> นอนตรงนี้ไม่ได้ ไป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 นอนพักผ่อนไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวไป <laughs> อ่านอนตรงนี้ทุกคนนั่งนอนตรงนี้ได้ไหม
ได้ไหมครับ ที่สบายสุด
ขอบคุณครับ พี่แมวพกแมวมาด้วยเหรอ เนี่ยแมว ผมพกแมวมาด้วยเหรอพกแมวมาด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยมาแค่นี้พกแมวมาด้วย ครับขอบคุณนะครับ
เฮ้ Happy birthday to Max
ขอบคุณนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวแม็กกับนัท จะไปเก็บของอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวจะออกไปกินข้าวกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว
ครับ
กลับไทยจะไปเก็บโปรเจกต์กัน
เย
เย้แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่
้
ที่ คอยสนับสนุน support แม็กนะครับแล้วก็มา Happy Birthday แม็กด้วยขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ยังไงแม็ก ไปก่อนนะไปกินข้าวก่อน บ๊ายบาย Happy birthday to me เย็
Happy birthday to พี่แม กซ์เย้
้ ไม่มีเค้กเปล่า <laughs> ไปแล้วนะครับทุกคน
เออ
บ๊ายบาย
ไม่มีเค้ก
ใช
หาซื้อเค้กไม่ได้เลย
่
ดิสนีย์แลนด์ก็ไม่มีเค้กให้ผมเลย โอเคครับ
ครับ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ครับ
บ๊าย
บาย บ๊ายบาย เอ้ย